Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าเลยเหรอ
อธิษฐานหรือยังเรา
โอเค ขอให้น้องจันเจ้ามีความสุขนะคะ 8 ขวบแล้วค่ะ
เย้
อันนี้เค้กน้องจันเจ้านะคะ
ขอสามารถทำเป็นไม้กระเดียบอะ
มาทานเค้กกับน้องจันเจ้าค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อเค้กมาให้นะคะ ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอเค